โอ้ยตอนนี้คือแบบเอ้ยปะบูหมกมุ่นในการหาอันนั้น
ช่วงกักตัวโควิด
แม่หอยมันน่ะได้น้อยเดียวสู่ ได้ได้อยู่ได้อยู่หอยมันไดโอ้ล่าสุดเนาะเอ้ยบูได้แล้วป่าตัวหนึงเบิ้งเบิ้ง
เอาไว้นะเบื้อเด้อ
เบิ้ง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 
ต้องกลับไป
คือพวกเฮาก็กักตัวอยู่นำกันนะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้พวกเฮาก็บ่มีหยังกินแล้วแต่ตอนนี้ ตอนนี้พวกเฮาก็กำลังจะไปมีแผนว่าพวกเฮาจะไปก้านกบนะทุกคนนะว่ามันเป็นจังไดเนาะกำลังท้าให้ปาบูเอาอืมโคมเออบ่แม่นโคมบ้านกูเออบ่โคม แต่ว่าอันนี้คือแบบแม่ว่าคือกันมาเออ ไฟสายแล้วก็คลองมาเนาะเดี๋ยวพวกเรา
ไฟสายเป็นภาษาไทย
หรอ
เออ
อ่าเดี๋ยวเราจะมันเป็นจังไดนั้น เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะออกไปเนาะ
การกบการเครียด
มึงซื้อแล้ววะโคมมาเซลเซลมึงซื้อแล้ววะโคมมา มึงซื้อละโคม มีจักอัน
โอ้ยมีแต่ไฟส่อง
โอ้ยพี่บา
แต่แนวบีบอันนั้นเว้ยพวกนี้เขาไม่ได้เอาโคมเขาเอาโคมเขาบอกโคมใส่หัวแล้ว
เอาไปโคมใส่หัวแล้วมึงจะเอาจากไหนล่ะ
ลงลงไฮลงหน้า
เอาเกิบเขาไว้ด้วยเนี่ย
โอ้โหน่าใส่
นี่เกือบโบว่ะเกือบคาดมันก็ได้นะ
โอ้ยจีใจเกิบพัดมันหลังสุดขึ้นรถจ้ะ
เน็ตเออขึ้นเลยจ้ะ
รถคันนี้รถคู่ใจ
อัดเลยอัดเลยขึ้นเลย เก่งเออปานขึ้นโอ้สาวสกอยสาวสกอย
ล่าสุดรถกูเล็กมาไฟหน้าแม่
หมุนแม่หมุนให้มันสุดแม่พวงมาลัยอัน โควิดเป็นเหตุสังเกตได้
โควิด
เฮ็ดขึ้นแล้วปานขึ้นเลยปาน
เอาอันมา
ใครกลัวมาขึ้นหน้าไว้มึงหัน
เออ
แต่ว่าขึ้น
ไปเลยเฮ็ดโอ้ยโบ้เพิ่มขึ้นกว่านั้นตอนนี้พวกเรากำลังจะไปการเขียดกัน
ไปไปโอ้
ว่าจำกงสิเว้ย
รถกูเห็นแล้วหนึ่ง
ก็คือเอ้ยปะบูเนาะโอ้ยวันนี้ฮับบทเป็น <laughs> วันนี้ฮับบทเป็นคนถือข้องนะทุกคน เห็นบ่ชีวิตความจริง ชีวิตความจริงก็จะประมาณนี้นะ
เขาเห็นแล้วนี่
เห็นยัง
ชีวิตเน็ตไอดอลเนาะชีวิตเน็ตไอดอลเนาะก็จะประมาณนี้เนาะความจริงชีวิตความจริงเนาะก็ขึ้นไปใต้กบใต้เขียด
เห็นเลยอุ้ยอุ้ย
เขาจะบริใต้โคม
น้ำอันนี้เขาจะ
ต้องไปคนละทางกัน
อันนี้อันเดิมการป่าวะโอล่าสุดเนาะเอ้ยบูได้เลยป่าตัวหนึ่งเบิ้งเบิ้ง
เอาไว้นะเบื้อเด้อ
เบิ้ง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 
ต้องกลับไป
เอาเขาปั๊มเอาวะ
เอาใส่ในคุทำไม
เออมุเนสุ
ในปลาคอเดี๋ยวดิ
เออโคตรแม่มึงกูสิซอกงม
ไม่ได้
เด้
เอานี่นี่อันไหนนี่
เอาใส่คุทำไม
ในคู่นั่น คู่ไหนเออ
พูนปลาคอจะพูน
อันนี้เป็นหน้าแซงบ้านเออปะบูเนาะไอ้นี่ บ้าน
บัว
อามาพี่โคมมันบ่มีอันนั้นเลยยังเลยเดี๋ยวนี้ฮะบ่มีผลงานยังเลยเดี๋ยวนี้
มามามา
เขาเอาได้มือเป้าแล้วเขายังได้
หนาคนกำลังมากหนาหนามันหยอมหยอมหยอมมาตายเลย
สู่ คนนี่มากกันเป็นเศร้าเนาะคนเนาะ
มันหลาบดีบอดี้เป็นอะไร
ตอนนี้เฮาก็มาการ
แมงขี้เนอะ
แมงจีนูนเนาะป้า แต่ว่าตัวนี้เฮาเอาหมดแล้ว
ไม่ใช่ ที่มามันนี่กับนี่กับตัวนะ
ใส่เบิ้ง
เอาย่างข้ามขั้วไปปัง
ตัวสัวใส่น้ำด้วยป่ะ
มันไม่ขี้นู่นได้หอยตัวนี้
โอ้ยตายละ ยูทูบเบอร์ระดับโลกเลยนี่เจ้านี่เห็นบ่
อืมจะเบิ่งใหม่กันสั่นเถอะ
กูละงึด
ไปหาบายมาสักอย่างฝุ่น
เออใส่เสื้อฮาวายมาอีก ความสวย
ไม่ทันไร บุ้ยอันนี้โมเมนต์แล้วเนาะ
โอ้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 
จำมัน
ไม่ยัง
อ่าจะไปว่างู
เครียดดิ
ใส่
ดิ
โว้ยเก็บบางใหญ่ๆว่าสัน
อืม
ใช่
กูละงึด
ดิ กันใหญ่แล้ววะนี่
มันจะอันนั้นมันจะออก
อืมลีนออกเลย
ตามันใหญ่
ตบ
มันจะมา
ตบ ตบแดดตบมา
มันสู้
นี่เห็นอ่ะ
เขาอีบูเด้
มันกันอะไร
อืม
เห็นได้
พ่ออีบูอยู่ทุน
ให้มันโฟกัสก่อน
ไปไปไปเบิ่งโซนดอกไม้เขาไป
ดีหนอห่างจากเอ้ ย
นี่ใช่ครับ
พูดเนาะพูดเนาะ ไงบ้านมันสู่
ทุกคนตัวนี้นะเราได้เครียดอีกแล้วนี่ <laughs> เราได้เป็นตัวที่สองเนาะนี่
ถ้ามันได้กบมันเถอะว่าซ้ำได้สางพูดบ่
คุณบอก
อืมเอามาใส่
ไปอยู่ในนี้นะลูก ไปอยู่อันไหนนี่เอาดิ เออไหนฟังนี้เอาเออดิ
ความสวยเนาะ
ข้ามตัวแล้ว
อืม
เนอะ
หายกับบักใหญ่เนาะ
เออนี่นี่
เออ
โอ้ยเขต
น่ารักมึง
ใหญ่ว่าซั่นกูละงึด
จะมุจะมีไง
อืมเอ
นะฮะดิ
อ อยู่นี่มีเซเลบทั้งหมดเนาะแต่ว่า
นี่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 
ตะแกรงใช้เลย
อีบูเขาพิการอย่างว่าสู่อีบู
ไปไปบนไม้บนไม้ไป
ไป พูนอีบูนะเห็นแต่แสงโคมไปปาน
นี่บ่เนี่ย มันนี่ เอาโกโปรนะถ่ายครับ เรื่องหอยหอย หอยกระไรเสือนี่ นี่ นี่
อุ้ยอุ้ยเครียดอีกแล้ว
โอ้ย
ฮะ
เครียดง่ายบ่
อุ้ยผู้ใดมันซ้ำ
นำคุณไปเลยได้หอยนี่หอยนี่หอยนี่เออเออ
บ่ได้
เอาห้อยเอาอ่ะ
หอยเอาไปโลดเอาไปต้ม
ต้มกินของตอกโต
อืมไปต้มกินอยู่ห้องกักตัวแล้วก็หันเด้ตัวนี้กันนี่ กองโทรศัพท์กูก็ อันนั้นได้สู่มีประโยชน์หลายเติบได้กองโทรศัพท์กูนี่นะเออแสงโทรศัพท์กูนี่นะ
แจ้งให้กระไดคืออะไร
ได้กินหอยคือกันเด้
อุ้ยโอ้ทุกคนราชีไทยออกจากนี้บ่ได้
โอ
โอ้ยโหด้
ยตอนนี้คือแบบเอ้ยประบูหมกมุ่นในการหาอันนั้น
ส่วนกักตัวโควิด
หอย มึงแม่หอยมันได้น้อยเดียวสู่
นี่ได้อยู่ได้อยู่
หอยมันได
โอ้ย
หอยที่เฮาเอาได้หลาย
กับมึงกูเก็บให้น้องกูละโน กูกินด้วยกันไง มีแต่หอยน้อย
ไปไปไปน้ำป่านพอ ตอนนี้เราก็เอ่อ มาหาถือว่าได้หลายเติบแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพวกเราก็จะ หาจังน้อยแล้วพวกเราก็กลับเนาะ น้าป่านเนาะไปแน่
แม่น
ตู่ ถือว่าผลงานวันนี้ถือว่าได้หลายเติบเนาะเดี๋ยวเราจะให้ไปเบิ่งว่าเราจะได้หลายบ่ เนาะอีปะบูนะมันมันหาแต่ป่าคอได้สู่อีบูนะเพราะว่ามันมักป่าคอไง อืม เราละหาแต่หอย หลังจากที่แบบว่า
นี่เราเพราะว่าเราไม่เจองูไงเพราะเรามีว่านกันงู
โอ้ยอีนี่ทำท่ามีอาของมนต์ดำนะ
ของครังบูเอาไปส่งแล้วแม่
เล่นของเขาของกลาง
เออไปงานก่อนแล้วมื้ออื่นค่อยส่ง
ตอนนี้ฮอตเฮิร์นปลาบูแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเนาะว่าเราได้หลายบ่ เราจะได้ประมาณจะจักโลหอยเนาะ
เออก็โอเคอยู่สัก
มึงใช้คำว่าโลเลยวะ มึงเอาคำมึงเอาคำว่าขีดให้ได้ก่อนวะ เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเลยว่าเขาได้หลายบ่
อยู่ไส ของพ่อ
นี่ทุกคนอันนี้ก็คือผลงานที่เราเนาะ เบิ่งเฮ้ย อันนี้ล้างแล้วเรียบร้อย
ปู่น้อง โอ้ยสุล่างดูปวดขี้
โอ้ยปลาบูเก่งจังเลยตบมือซ้ำเซยแน่
ล้างดูล้างดู
เราก็ไปเบิ่งกันเนาะว่าเราได้ไล่สันได้ นี่อู้เต็มเลย
เอาเราบุคคลงานมาสั่น
เออ
ผลงานของเสฟนคนเดียวทั้งนั้นเนาะ
บอ
อันนั้นงามยังไงกระปูสีกระปูงามแท้
เอาเอาตัวนี้
มันคือสีเผือก
เอากะทิเผือกแล้วเนาะเนื้อปูมันเผือกเด้
เนาะมื้ออื่นเราก็จะเฮ็ดอ่า
เอ อ
บอสช่วงนี้มัน หลายเตี๋ยวอยู่ในสูบางสีกระปูเนี่ย
เดี๋ยวเบิกเกลือมันนี่เอาก่อน
คือสีเผือกว่ะ งูแห้งสีเผือก
เจ็บแหงเบิ่งพี่นะสู้
บ่เคยเห็นกระปูแบบนี้ชื่อเสือเลยสีเผือก
ตีนค่อยเป็นอันนี้เลยนี่ นี่ เป็นมีน้ำอยู่หน้านี้นะ
เป็นยัง
โคตรแซ่บเลย
เพื่อนเพื่อนยังก่อนมันบาดมันแบบมันอะไรนะ
บริบาลมันอันนั้นมันคือเกิบอันนี้แล้วมัน
เออเออแมน
ปูปูปู
ปูนี่นะโอ้ยเครียดกันหนีแล้ว
สี่
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saiyfon Thongpaserd แซน แนวเนาะตอนนี้พวกเราก็แบบว่าเมื่อคืนนี้ไปหาหอยเนาะทุกคนเดี๋ยว
ต้นกล้าเลยกินเองแม่ มันบริย่าน
หลายๆคนคุยจะหูเนาะว่ามื้อนี้พวกเรา ได้เฮ็ดกินเอ้ยเฮ็ดกินบ่
จะกินบ่
ความเฮ็ดกินเนาะพวกเราต้มทุกคน
ทำไป
ได้กินบ่ถามไผ
เดี๋ยวให้จะมาเบิ่ง แถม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 นี่ก็คือต้มหอยที่แบบว่าเราไปหาเมื่อคืนนี้เนาะเป็นฝีมือของ
คนงานคนงาน
สายฝนเองเนาะ ป้า คุมตาเจ้างามนะเอ้ย
สีแดง
คือเซี่ยวกูอยู่ใช่ปะ
มันท่าเลยมันเอาบอกว่ามันเอาความมั่นใจมาจะใส่ได้คน
อื
ความสวยอันเนาะ
ม
คืนนี้ว่าฟัน
กูยินนะมึงมึงแล้วมึงไปเอาอันนั้นน้ำดื่มให้กูเด้อ
โอเคเออโอเคเขียนมา
อันนี้ก็น้าป่าเนาะใช่บอน้าป่า
ครับ
ใช่บอ ตำหุ่งดิสู
อีคิงเนี่ยอีคิงก็มีซ่อง
ต้อง
ซ่อง
ซ่องอะไร
คอด
ยังอย่าง
ลูกซ่องกะหรี่
ต้องคอด
ซ่องคลอดอะไรนะ
ต้องกะหรี่
ไปบริแบ่งพวกอู่ไว้แบบเนี้ย
อืม
ให้ปลาบูเลยลูก โอ้ย
กินแล้วจังแดง
ไปสุทั้งขี้มูกทั้งขี้หูขี้ตา
เขาเก็บเมื่อคืนนี้เนาะ แดงไหมคะ